สวัสดีค่ะ พี่วิบูเช็คเทียนพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงความรักประจำวันที่ สิบหก วันพฤหัสที่ สิบหก พฤษภาคม หกเจ็ด กันค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องพี่วิบูเช็คเทียนพยากรณ์นะคะ กดใจให้คลิปนี้ คอมเมนต์คลิปนี้ หรือจะกดบันทึกคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามสำคัญมาก เพราะว่าเวลาไลฟ์ดูดวงฟรีได้ดูนะคะ มาดูดวงความรักของคุณวันอาทิตย์ คนโสดนะคะ วันนี้อาจจะมีพ่อม่ายนะคะ หรือว่า พ่ออาจจะบ่นเรื่องความรัก รักใครด้วยดีๆ ไม่เอาพ่อม่ายนะคะ ไม่เอา คนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ คนคุย วันนี้คนคุยเฉพาะผู้ชายอาจจะเปย์ อาจจะ มีของขวัญของฝาก หรือบางคนอาจจะ ให้ไม่เท่าที่คุณต้องการนะคะ คุณผู้ชายเองวันนี้ก็อยากอาจจะดูแลคุณผู้หญิงนะคะ คนมีคู่วันนี้แฟนอาจจะเปย์อาจจะเอาเอาใจมีของกินของขวัญของฝากนะคะ แต่ก็ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่นัก บางคนอาจจะไม่ให้บาง ส่วน คนเลิกกันนะคะ อาจจะยังไม่คืนดีนะคะ ของคนวันจันทร์นะคะ คนโสดก็ ลองมองคนใกล้ๆตัวแถวบ้าน หรือคนที่รู้จักคนสนิท อาจจะมีใจให้บ้างนะคะ บางคนก็แอบรักคนใกล้ๆตัวนี่แหละ อยากพัฒนาต่อแต่ยังไม่ได้ คนคุยความสัมพันธ์ก็ใกล้ชิดขึ้นมาจากเมื่อวานนิดนึง นะคะ ดีกว่าเดิมขึ้นมาหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยส่วนคนมีคู่ ก็ จากที่เคยห่างเหิน ไม่ค่อยใส่ใจก็วันนี้อาจจะใส่ใจกันนิดนึงนะคะ กลับมาคุยกันเพิ่มขึ้น คนเลิกกันยังไม่คืนดีแต่ก็อาจจะมียังคิดถึงกัน คนวันอังคารนะคะ คนวันอังคารคนโสด ระวังการมีปัญหากับคุณผู้หญิงหรือการทะเลาะเบาะแว้งบางคนก็อาจจะ มีคนเก่าที่มีปัญหาเคยมีปัญหากันกลับมาหาเรื่อง คนคุยอาจจะทะเลาะกับคู่ของคุณ หรืออาจจะมีผู้หญิงคนอื่นเข้ามาแทรกระหว่างคุณ หรืออาจจะจับได้ หรือมีการเข้ามาบอกว่า เขาเป็นคนคุย อีกคนหนึ่ง คนมีคู่นะคะ ระวังคุณผู้โดยเฉพาะคุณผู้หญิงอาจจะอารมณ์เสีย อาจจะแบบ หงุดหงิดโมโหคุณผู้ชายอาจจะหาเรื่องนะคะ หรืออาจคู่ของคุณอาจจะมีคนเข้ามาแทรกได้นะคะ คนเลิกกันยังไม่คืนดี แล้วแต่ว่าก็อาจจะมี ทะเลาะเบาะแว้งทักมาทักทายแบบมีเรื่องนะคะ ให้ระวังอารมณ์ คนวันพุธนะคะ คนวันพุธ คนโสดอาจจะนึกถึงแฟนเก่า หรือคนที่เคยชอบกันเก่าติดต่อมาทักทายมานะคะ คนคุยอาจจะเริ่ม รู้สึกตกหลุมรัก อยากพัฒนาความสัมพันธ์มากๆ แต่ อาจจะยัง ไม่ตกลงเป็นแฟนกัน ก็ลองคุยกันดีๆ ไม่แน่อาจจะผลสำเร็จนะคะ ส่วนคนมีคู่วันนี้อาจจะรู้สึก น้อยใจแฟนบ้างก็มีบางคนนะ แต่บางคนก็วันนี้ก็อาจจะสวีทหวานแหววกัน เอาอกเอาใจกันนะคะ บางคนอาจจะนึกถึงแฟนเก่า มีเรื่องของแฟนเก่าเข้ามาคุยกันนะคะ ส่วนคนเลิกกัน ยังไม่คืนดี แต่ก็พอจะมีโอกาส ถ้าลองคุยกันดีๆนะคะ คนวันพุธนะคะ พฤหัส คนวันพฤหัส เมื่อกี้วันพุธนี้วันพฤหัส คนโสดอาจจะมีคนมาจีบ หรือตัวคุณเองอยากจะ อยากจะจีบใครก็ลองไปจีบดูมีความสำเร็จ คนคุยนะคะ ก็อาจจะตกลงขอเป็นแฟนกัน หรือบางคนอาจจะมีคนมาจีบคุณ หรือจีบคนของคุณที่คุณคุยนะคะ คนมีคู่นะคะ ถ้าถ้าทะเลาะกันงอนกันคุยกันสำเร็จนะคะ หรือ อยากจะคุยอะไรที่ ทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น ลองเปิดใจลองขอร้องคุยดูนะคะ ส่วนคนเลิกกันมีโอกาสที่แฟนกลับจะมาทักทายเข้ามาหรือขอคืนดี ดวงวันศุกร์นะคะ ของคนวันศุกร์โสด ยัง วันนี้ก็ยังไม่มีใครนะคะ แต่อาจจะเศร้าเสียใจ อาจจะรู้สึกหงุดหงิดกับปัญหากับชีวิตนะคะ คนคุยก็ คุยกันมาสักพักหนึ่งก็อาจจะไม่อยากไปต่อ เพราะปัญหาเยอะเหลือเกิน สำหรับบางคนนะคะ ก็รู้สึกว่าไม่ไหว คนมีคู่ปัญหาที่มีต่อกันมานานนั้น ก็อยากจะจบๆ ก็ลองคุยดูนะคะ ไม่งั้นก็ยิ่งมีปัญหาอยู่อย่างนี้นะคะ โดยเฉพาะบางคู่เนี่ย ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนอกใจหรืออะไรต่างๆ เขาก็อยากให้จบปัญหาสักทีเบื่อนะคะ คนที่เลิกกันนะคะ ยังไม่คืนดี คนวันเสาร์ คนวันเสาร์สำหรับคนโสดอาจ จะมีแม่ม่ายนะคะ หญิงหย่าร้างเข้ามาทักทายคุณ หรือแม่ อาจจะ บ่นเรื่อง ความโสดของคุณให้รีบหาแฟน นะคะ แล้วก็อาจจะบ่นว่าน้ำหนักเยอะไปละรีบลด ส่วนคนคุยนะคะ คนคุย ความสัมพันธ์ของคุณอาจจะมีเรื่องแม่ก็ไม่เกี่ยวข้อง หรือจะมีผู้หญิงอายุมากกว่าเข้ามาแทรกกลางนะคะ หรือบางคนอาจจะมีภรรยา เข้ามาทักทายว่าอย่ายุ่งกับแฟนเขานะ อ่าส่วนคนมีคู่ ระวังความสัมพันธ์ของคุณสองคนอาจจะมีปัญหาพ่อแม่นะคะ แม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง นะคะหรือจะมีคนเข้ามาแทรกกลาง หัวหน้าที่ทำงานเข้ามาแทรกในที่ทำงานเพื่อนร่วมงานที่อายุมากเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ของคุณนะคะเช่นแบบสนิทกันกลับบ้านด้วยกัน หรือจะคอยโทรหาคอยติดต่อแฟนคุณตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนเลิกกันวันนี้ยังไม่คืนดีแต่ ถ้าเขาติดต่อมาคุยกันดีๆอาจสำเร็จนะคะ จบดวง ความรักของวันพฤหัสที่สิบหกเท่านี้ค่ะ